ถ้าเราเป็นนักลงทุนตอนนี้อันแนะนำว่าเราต้องตั้งการ์ดให้สูงเลยนะ ตั้งการ์ดให้สูงเพราะว่าเราลงทุนบนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย โดย ลงทุนอยู่ในตลาดที่มันแพงมากสิ่งที่เกิดขึ้นและอันอยากให้นักลงทุนไปทำการบ้านต่อเนี่ยตอนนี้ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันเกิดในรูปแบบที่เรียกว่า U shape เห็นไหมฮะว่า U shape เนี่ยถ้าเราดูไปย้อนหลังเอาตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า การเกิด U shape เนี่ยเกิดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งเนอะห้าถึงเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ่อห้าครั้งนะครับคุณแยมห้าครั้งที่เกิด U shape เนี่ย เศรษฐกิจอเมริกาหลังจากนั้นเข้าสู่การถดถอยสี่ครั้งนะคือพออันมาทำตัวเลขเนี่ยอันก็รู้สึก
อ๋อ
สะดุ้งเหมือนกันนะคุณแยมว่าอ้าวตายละ U shape curve เนี่ย
เดจา วู
ใช่
ค่ะ
U shape curve เนี่ยมัน มัน predict อนาคตได้มากขนาดนั้นหรอ
เห็นข่าวว่าตอนเนี้ยคนเหมือนแห่กันขายบอนด์แล้วไปเข้าทองคำแทนเพราะเขาอาจจะกลัวในเรื่องของเสถียรภาพการเงินต่างๆของสหรัฐอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าคุณอั้นประเมินสถานการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับเรื่องนี้ตอนนี้อันคิดว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากครับคุณแยม เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆนะครับนะครับโดยเอ่อเดี๋ยวอันเล่าเรื่องเดือนกันยายนนิดนึงก่อนละกันนะครับว่าทำไมตอนนี้อันค่อนข้างระมัดระวังมากถ้าเราเป็นนักลงทุนตอนนี้อันแนะนำว่าเราต้องตั้งการ์ดให้สูงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งการ์ดให้สูงเพราะว่าเราลงทุนบนตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย โดย ลงทุนอยู่ในตลาดที่มันแพงมากนะครับคืออันไปดูเอ่อ performance ของตลาดหุ้นทั่วโลกเดือนกันยายนนะคุณแยม นะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้นะครับว่าทั่วโลกปกติเดือนกันยายนเนี่ยมันไม่ค่อยสวยเลยนะคุณแยม <coughs> เห็นไหมครับว่าถ้าไปดูค่าเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ยสิบปีเนี่ย ส่วนใหญ่เดือน September เนี่ยมันก็จะเป็นเดือนที่ลงซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าอันนี้ เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับเอ่อแต่ถ้าไปดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย ก็ลงเหมือนกันเห็นไหมฮะลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ลงไปตั้ง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนเนี่ยถ้าเฟดทำอะไรที่ไม่ถูกใจตลาด อันว่าความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงเนี่ยเอ่อน่าจะมีโอกาสมากกว่าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยที่เรื่องของบอนด์ยิลด์ที่มันพุ่งทั่วโลกนะคุณเนี่ยปีนี้เป็นปีที่แปลกมาก <coughs> ตลาดหุ้นขึ้น ทองขึ้นคริปโตขึ้นเห็นไหมฮะคือทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎีเลยฮะว่า safe haven มันควรจะเคลื่อนไหวสวนทางกับตลาดหุ้นหรืออะไรไปเพราะปีนี้ทองคำมันมีทั้งเรื่องของสงครามที่มันจะเกิดขึ้นต่อใช่ไหมครับเรื่องของเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่กังวลเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีความกังวลว่าจะเสื่อมค่าลงเพราะถ้าเงินมันไม่รู้จะไปไหนฮะมันก็เลยไปที่ทองคำแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยที่อันกังวลใจมากกว่าเนี่ยและอันเชื่อว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้พูดถึงมากนักนะครับส่วนใหญ่คนจะพูดกันว่าเอ้ยยิวมันขึ้นยิวมันขึ้นถูกไหมฮะระยะยาวแต่ณตอนนี้เนี่ยอันเลยไปลองเอ่อดูเรื่องของ บอนด์ยิว นะครับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยนะครับคืออันเล่าอย่างนี้ครับคุณแยมปกติ ตัว yield curve ของสหรัฐเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณห้ารูปแบบ นะครับถ้า normal curve ก็คือปกติ normal curve ก็คือเฉียงขึ้น เฉียงขึ้นคือผลตอบแทนระยะยาวสูงกว่าระยะสั้นนะครับถ้าเป็น hump curve เนี่ยเอ่อโดยปกติเนี่ยตัว yield curve ของอเมริกาเนี่ย เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็น normal curve จะเป็น normal curve อยู่เสมอตามที่เราได้เรียนกันมาเนอะสมัยที่เราเรียนมหาลัยกัน นะครับส่วน
ค่ะ
hump curve เนี่ยคือ ผลตอบแทนระยะกลางจะสูงกว่าระยะสั้นและระยะยาวซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นโอกาสเกิดขึ้นมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สามคือ invert yield curve อันนี้อันว่าทุกคนคุ้นชินกันละ เพราะมันเคยเกิดไปแล้วก่อนหน้าเนอะตลอดสักสองปีปีครึ่งที่ผ่านมา invert yield curve ก็คือผลตอบแทนระยะสั้นมันสูงกว่าระยะยาว ใช่ไหมฮะเออแล้วมันก็จะมีอีกสองอันฮะที่เรียกว่า U shape กับ flat นะครับ flat นี่ก็คือผลตอบแทน ใกล้ๆกันหมดเลยระยะสั้นกลางยาวแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นและอันอยากให้นักลงทุนไปทำการบ้านต่อเนี่ยตอนนี้ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมันเกิดในรูปแบบที่เรียกว่า U shape อะคุณคุณแยมคุณแยมเคยได้ยินไหมฮะ U shape
อยู่เชฟ
ใช่เป็นลักษณะคล้ายๆตัว
อย่างนี้
U ครับคุณแยมมันเป็นอย่างนี้ฮะนี่อันเอาเลย
อืม
เลยไปลองเอาผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยมามาพอดกราฟให้ทุกคนดูนะครับตั้งแต่ระยะสั้นถึงยาวระยะสั้นเนี่ย
อืม
ก็คือหนึ่งปีถึงหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนถึงหนึ่งปีระยะกลางเนี่ยคือหนึ่งปีถึงห้าปีและระยะยาวเนี่ยคือเกินกว่าห้าปีขึ้นไป นะครับถามว่าพอ yield curve สหรัฐเนี่ยมันเป็นตัว U เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราว่าเอ๊ะ smart money เนี่ยเขากำลังกังวลกับเศรษฐกิจหรือเปล่าหรือเขามีมุมมองอย่างไรเพราะตอนนี้ yield ระยะยาวมันกระดกขึ้นถูกไหมคุณแยม นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างจากทุกรอบเนี่ย
ค่ะ
มันคือระยะยาวกระดกขึ้นแต่ระยะกลางมันลง นะครับมันตีความได้แบบนี้ครับคุณแยม
อืม
คือตลาดตีความว่าระยะสั้นเนี่ยดอกเบี้ยของเฟดจะไม่สามารถลดได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
จะเป็นการลดแล้วหยุดลดแล้วหยุดเพราะว่ามี มีการภาวะพะวงกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับแต่การที่ผลตอบแทนระยะกลางเนี่ยหนึ่งปีถึงห้าปีมันลงเนี่ยเพราะคนกังวลฮะว่าสุดท้ายแล้วไอ้การที่เฟดไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจอาจจะทำให้เศรษฐกิจไม่ดี พอเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ซื้อบอนด์ระยะกลางถูกไหมซื้อบอนด์ระยะกลางยิวระยะกลางก็ลง แต่คนน่ะกลับไม่เลือกซื้อบอนด์ระยะยาวนะคุณคุณแยมเพราะว่าเขาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจระยะยาวจะแย่และเฟดต้องกลับมาเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พอ yield curve สหรัฐมันเกิดในรูปแบบที่เรียกว่า U shape เนี่ยนะครับซึ่งโดยปกติมันไม่ค่อยเกิดนะฮะมันเกิดแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถ้าไปดูย้อนหลังตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหก สอง นะครับว่าตอนนี้พอเป็น
อืม
U shape เนี่ยเอ่ออันว่ามันจะตอบคำถามหลายๆคนแล้วว่าตอนนี้ดอกเบี้ยระยะยาวมันสูงแล้วมันเราแล้วเราต้องกังวลอะไรไหมยิ่งมาดูรูปแบบของเขาเนี่ยเป็นตัว U เนี่ย ต้องยิ่งกังวลนะครับคุณแยมเพราะอันก็ไปทำการบ้านต่อมาให้ ว่าไอ้ U shape เนี่ยที่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตามมาฮะนะครับเอ่อ นี่ฮะคุณแยม เส้นสีฟ้าๆเนี่ยคือคือช่วงที่เกิด
ค่ะ
U shape นะครับส่วนสีเทาเนี่ยคือเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ recession เห็นไหมฮะว่า U shape เนี่ยถ้าเราดูไปย้อนหลังเอาตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า การเกิด U shape เนี่ยเกิดมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งเนอะห้าถึงเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ่อห้าครั้งนะครับคุณแยมห้าครั้งที่เกิด U shape เนี่ย เศรษฐกิจอเมริกาหลังจากนั้นเข้าสู่การถดถอยสี่ครั้งนะคุณคุณแยม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อ ว่า U shape ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเนี่ย แล้วพอมันเกิดแล้วเศรษฐกิจถดถอยโอกาสสี่ในห้าครั้งเนี่ยมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อันว่าตอนนี้เรายิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับแล้วถ้ายิ่งไปดูนะคุณแยมว่าแต่ละครั้งที่เกิดมันมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ย มันเกิดสองเรื่องนะคุณแยม อันที่หนึ่งคือช่วงนั้นคุณอลันกรีนสแปนขึ้นดอกเบี้ย ถ้าจำกันได้เพราะว่าเงินเฟ้ออเมริกาคุมไม่อยู่ นะครับแล้วก็เกิด สงครามอ่าวคูคูเวต ที่สหรัฐบุกอิหร่านเห็นไหมครับว่าว่าตอนนี้ถ้ามาดูประกอบการลงทุนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงอะไรฮะเออเงินเฟ้อมันก็ไม่ลงนะแต่เฟดจะดื้อลงดอกเบี้ยถูกไหมฮะสงครามทั่วโลกก็ยังดำเนินหน้าต่อไปใช่ไหมครับอ่ะดูครั้งถัดไปปีเก้าเก้าเนี่ย
อืม
อินเออเป็น U shape แต่ไม่เกิดเศรษฐกิจ วิกฤต แต่ไปเกิด อีกสองปีถัดไปฮะช่วงนั้นเป็น dot com crisis dot com crisis นะแล้วแล้วครั้งถัดไปเนี่ยเป็นเอ่อ hamburger crisis นะครับแล้วครั้งถัดไปเนี่ย คือวิกฤตโควิดนะคุณแยม คือพออั้นมาทำตัวเลขเนี่ยอั้นก็รู้สึก
อ๋อ
สะดุ้งเหมือนกันนะคุณแยมว่าอ้าวตายละ U shape curve เนี่ย
เจจา วู
ใช่
ค่ะ
U shape curve เนี่ยมัน มัน predict อนาคตได้มากขนาดนั้นหรอ นะครับคือวันนี้อั้นมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้กังวลมากนัก
อืม
นะครับคืออั้นเชื่อว่าการลงทุนมันยังต้องทำต่อไปเนอะเพียงแต่เราต้องอาจจะสลับ sector สลับหุ้นอะไรว่ากันไปเดี๋ยวเรามาคุยกันเนอะแต่มันเป็นสัญญาณถ้าคุณแยมมันเป็น warning sign ละ ว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่ทุกคนรู้มันแพงแล้วแพงอีกเนี่ย สุดท้ายเมื่อไหร่ก็ตามที่วงดนตรีมันเลิกเล่นเนี่ย มันต้องมีโอกาสปรับตัวลง นะครับแต่สิ่งที่แปลกของนักลงทุนเนี่ยหรือว่าของ พวกเราที่เป็นมนุษย์ ธรรมดาเนี่ย คือ
อืม
มนุษย์ธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยฮะคุณแยมเขาชอบเขาชอบดูหนังสยองขวัญไหมคุณแยมคุณแยมชอบดูไหมฮะหนังสยองขวัญเนี่ย
เออ กลาง ๆ ค่ะ
คือหนังพวกหนังสยองขวัญเนี่ยคุณแยม คืออั้นน่ะชอบดูมากนะอั้นก็กลัวมากนะแต่ต้องบอกว่าแต่ยิ่งกลัวยิ่งดูฮะยิ่งกลัวยิ่งดูแต่ว่าดูไปแล้วก็ปิดตาไปฮะโอ๊ยว่าเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่ตัวร้ายมันจะออกมาอั้นก็เลยอยากจะเล่าให้เห็นว่าภาพการลงทุนทั่วโลกตอนนี้มันมันก็คล้ายๆลักษณะนั้นนะ
อืม
คือคนรู้นะว่าเราเล่นอยู่บนความเสี่ยงแต่ก็ขอตามไปดูอีกสักหน่อยขอตามไปดูอีกสักหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องระวังเนอะเพราะพอ
อืม
U shape มันเกิดเนี่ยถ้าดูสถิติย้อนหลังเนี่ยมันไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ นะครับอันก็เลยไปดู เอ่อในมิติอื่นๆให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนแล้วกันว่าตอนนี้ถ้าเชิง valuation ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมันถูกหรือมันแพงคำตอบเนี่ยคือมันแพงแต่มันแพงเพราะ earning growth มันยังปรับขึ้น นะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่
อืม
earning growth มันถูกปรับลงเนี่ยตลาดมันอาจจะ discount ในแง่ของ valuation ลงมานะครับอันนี้เป็นเอ่อ indicator ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนอะมันก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดหุ้นมัน overheat มากครับคุณแยมเห็นไหมฮะ
อืม
นะครับอันนี้จะเป็น market cap เทียบกับ เอ็ม สอง เนอะ คือถ้าในโลกทฤษฎีเราจะรู้ว่า
อืม
เอ็ม สอง ขึ้นตลาดหุ้นจะขึ้นถูกไหมฮะเพราะว่าสภาพคล่องมันขึ้นรอบนี้ก็เหมือนกันฮะ เอ็ม สอง ก็ขึ้นตลาดหุ้นก็ขึ้นซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐ NASDAQ เนี่ยมันเทรดอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม ทู แล้วนะ นะครับซึ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย ในครั้งก่อนหน้าเนี่ยมันคือ dot-com bubble นะครับอ่าถ้าไปดู
ค่ะ
market cap เทียบกับ จี ดี พี อเมริกาตอนนี้ก็ ขึ้นไปเกิน จี ดี พี อเมริกาแล้วนะครับและที่ที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้ตลาดหุ้นหลักของทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเนี่ย สิ่งที่ต้องติดตามคือ การเล่น margin นะคุณแยม นะครับอันลองไปพอดดูนะฮะปริมาณที่นักลงทุนใช้ margin ในการลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมา แตะที่ระดับ หนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐละ
อืม
นะครับ ปีนี้ขึ้นมา สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนอะขึ้นมาพอๆกับตลาดหุ้นอเมริกาเลยที่ขึ้นสักประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นถ้าดู warning sign เหล่านี้ อันเชื่อว่าเอ่อตลาดหุ้น อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วนะครับและยิ่งถ้าไปดูเชิง valuation เนี่ย earning yield gap ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ติดลบของ NASDAQ ก็ติดลบเนอะเพราะฉะนั้น ก็พยายามที่จะหาเอ่อข้อโต้แย้งเนอะว่าตลาดหุ้นมันยังถูกและน่าลงทุนไหมแต่อันคิดว่าการที่อันไปทำการบ้านมาเนี่ยอันคิดว่ามันมันค่อนข้างชัดนะฮะว่า ว่าเราไม่ได้ bias ว่ามันขึ้นมาเยอะแต่ว่าเราเช็คจาก valuation แล้วเช็คจากหลายๆ indicator แล้วเนี่ยมันสะท้อนจริงๆครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเขาแพง
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
โอเค
อย่าอย่าไปดีใจมากนักว่าเฟดจะเข้าสู่การลดดอกเบี้ยเพราะว่าถ้าการลดดอกเบี้ยรอบนี้มันลดดอกเบี้ยจากสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ยอันกลับคิดว่ามันจะเป็นความเสี่ยงมากกว่าคุณแย่